ใช่ พอแล้วพอ อิ่มแล้วบ่อีหล่า อิ่มบ่
แล้วสิ อยากได้ຊື່หยังเด้ ตั้งหยังชื่อหยังเด้ให้เนาะ
นอนแล้ว กินนมแล้วก็นอนเนาะ
นอนนอนเนาะ
บ่นั่นซ้ำ
ฮะ
บ่เลย บ่เลย กินแล้วก็นอน เออ ตาขาวขึ้นมาอย่างนี้ฮะ โดย กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝ่ายในหรือว่าต่างประเทศเฮา ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้กะนั่งได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เฮาได้เผยคลิปลงไปกะยังนอนอยู่เนาะ ยังลุกบ่ได้ มื้อนี้กะประคับประคองตัวเองให้ลุกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะยืด อิหยัง เพิ่นบอกว่าให้ติงคีงไปมานั่นนี่เรื่อยๆ เนาะ เพราะว่ามันเวลาเฮาเย็บแล้ว อันน่ะ ผ้ามาเย็บเฮามันจั่งบ่เข่งเนาะ แผลเฮาจั่งบ่เข่ง เพิ่นว่า ก็พยายามประคองโตขึ้นมานั่ง แล้วก็ แต่ว่าย่างนี่ก็ยังบ่ทันได้ย่างเด้อทุกคนเนาะ ก็มีแต่บิดซ้ายบิดขวา แล้วก็ขึ้นมานั่งแบบซี้ แต่ว่านั่งกะไคแน่แล้วเนาะ แล้วก็ยังอยากตึงๆ เวลาเฮาติงคีง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ตอนนี้ก็ โอ้ ไคกว่าเมื่อวานนี้เนาะ ก็คือว่าเฮาก็อยู่กับแพทย์กับหมอแน่ แล้วก็กินหืดกินยาเนาะ แล้วก็ใส่หืดใส่ยาก็ไคแด่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ เข้ามาเป็นกำลังแฮงใจให้ทางสาวมุกดาแล้วก็บ่าวทาเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 พ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นมื้อที่ 3 ก็ฟังเบิ่งมื้ออื่น คันว่าสาวมุกดาย่างไปเข้าห้องน้ำได้ หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ก็ มื้ออื่นก็น่าจะได้กลับเนาะ มื้ออื่น มื้อนี้นี่คือสิยังพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็น้ำก็ยังบ่ทันอาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ 3 มื้อนี้แล้วเนาะ ยังลุกไปไสบ่ได้ ยังนั่งอันนี้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าก็บ่ได้ล้างเนาะ มีแต่ให้ทางบ่าวทาเพิ่นเช็ดเอา 3 มื้อนี้แล้ว ก็คือตอนนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โล่งอกไปอีกแบบ เพราะว่าอันน่ะ ทางคนน้อยเพิ่นขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะเมื่อวานนี้ก็เฮาได้เผยคลิปลงไปก็เพิ่นยังอยู่ตึกเด็กเนาะ เพราะว่าอันคนน้อยเฮานี่ก็เพิ่นน้ำหนักน้อยแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะ 2 โล 3 พ่อกับแม่คนบักใหญ่เนาะ แต่ว่าลูกน้อยๆ เนาะ
อยู่มาก่อน
แต่ว่าออกมานั่น ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นจะอบเนาะแต่ว่า คนน้อยเราเพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้กบเนาะแต่ว่ายังอยู่ในตึกเด็กอยู่ แต่พอ เพิ่นไปตรวจเลือดแล้ว สองเทื่อตรวจประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ เด็กน้อยเลือดของเด็กน้อยก็บ่มี หยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าปลอดภัยก็ถือว่าแข็งแรงดีว่าซั่น บัดนี้ทางแพทย์หมอเพิ่นก็เลยให้มาอยู่นำแม่ ก็ถือว่า โล่งใจหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็นอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขึ้นมาตอนแลงเมื่อวานนี้เนาะ หาก็เห็นลูกตอนแลงวานนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นก็ ยังบ่ทันได้อันนั้นซ้ำเนาะยังบ่ทันได้สัมผัสซ้ำมีแต่เหลียวเบิ่งเพราะว่า เจ้าของก็ยังช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะ หาก็ลองลุกมื้อนี้ก็กะว่าเพิ่นตื่นแล้วสิลอง อุ้มลงเบิ่งเนาะเพราะเมื่อคืนนี้ก็โอ้ย ไห้เนาะ เพราะเมื่อคืนนี้เพิ่นไห้แล้วก็ อันเวลาเพิ่นไห้เพิ่นจะปวดอันปวดอึเนาะหรือปวดเบาหรือปวดถ่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะอันเหนี่ยวนี่ธรรมดาอยู่อัน ถ่ายออกมานี่ก็ ไห้เนาะถ่ายเรื่อยเมื่อคืนนี้ทั้งตู้แม่แล้วก็บ่าวทาเพิ่นก็ เมี้ยนเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี้เนาะ2-3เทื่อ3-4เทื่อเนาะเมื่อคืนนี้ ถ่ายเรื่อย แล้วถ่ายก็บ่ได้แล้วเนาะก็เป็นอันเหนียวๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มอัน ไข้แหน่แล้วอะเนาะ ถ่ายเพิ่นหรือว่าอึเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นถ่ายเรื่อยก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้คนน้อยเราก็แข็งแรงดี ก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงปานใดเนาะตอนนี้เพิ่นก็นอน เพิ่งจะกินนมยาพร้อมหั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่ก็ยังบ่ทันอาบน้ำลูกก็ยังบ่ทันอาบน้ำเนาะ ลูกนี่ก็ 2มื้อ 3มื้อนี้เนาะ น้ำก็ยังบ่ทันได้อาบ รอเพิ่นตื่นมาแล้วทางตู้แม่เพิ่นก็สิ อาบน้ำให้ ตอนนี้เพิ่นก็ยังนอนอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ได้แต่แนมแล้วก็แหงนเบิ่งจั่งซี้เนาะทุกคนเพราะไปหาเพิ่นบ่ได้เนาะ รอให้เพิ่นตื่นแล้วสิให้ตู้แม่เพิ่นอุ้มมาเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ทางแม่ตู้เพิ่นอาบน้ำให้หลานเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสบายดีทางบ่าวทานำเนาะ
อาบน้ำให้เพิ่น
ใช่
โอ้ยสำบายดี
โดยทางตู้แม่เนาะ
อืม
โดยอาบน้ำให้หลานเนาะ
อาบน้ำให้เพิ่น
อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำให้หลานน้อย
เอาบ่ เอาบ่ถูกบ่
ขี้ไห้บ่
ให้
โอ้ย
ไอ้
หนาวบ่
ไอ้สมุกเอ้ย
ไห้บ่
โอ้ยอ่ะสบายเด้อสบายดีเทื่อเนาะ
เออ เลย
อาบน้ำให้หลานน้อย
อันพื้นนี่ก็บ่แม่นหยังเนาะที่ว่านอนสาดก็คือเรามาแบบกะทันหันก็บ่ได้เกียมอิหยังมาเนาะก็เลยให้เพิ่นนอนแบบนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง
เย็นบ่
แล้วกลับบ้านแล้วค่อยนอนที่นอนนุ่มๆเออ
อ่า เพิ่นเย็นได้บ่กินสมุกเอ้ย
เย็นบ่
มีแห้งแล้วบัดนี้หาวแล้วบัดนี้
แม่นแฮง
อ้าเต้อ
หานอนได้
ตัวน้อยเองเดียว
มีอยู่บ่เสือนะเสือก็บ่มีใช่ไหมจ๊ะ
แกะคือบ่ได้
โอ้ยเกมแต่ผ้าอ้อมมาเสือบ่มีอันบ่กี่โตเนาะ พอเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เอาเสือลูกมาซ้ำไปจัก
ใช้คู่มัน มันคู่
ใส่ถุงมือเพราะว่าเพิ่นมักอันน่ะอมมือแล้วก็มัก
แล้วก็มัก เอาแบบมือเพิ่นขูดหน้าเจ้าของ
เอาแป้งมาใส่ลูก
แป้ง
ใช้แป้งใช้แป้ง
แป้งมันบ่นี่นะ
ซุปแป้งซุปแป้ง
ตู้อาบน้ำให้
ซุปแป้งซุปแป้ง
จะนั่นเด้อแม่มัน
เราระวังถึกหลานเด้อ
พอพอพอไปไหม
โอ้ ถึกลูก
แค่หลายแล้ว
เดี๋ยวลูกละ เบิ่ง
มันแป้งในมือระวังเด้อตกถึก
จับปาก มือ
บ่เป็นหยังดอกมันคงนั่นละ
หากอาบน้ำมื้อนี้เนาะแล้วก็ได้
อันนี้นะบ่ได้เอาออกอัน
สองมื้อสามมื้อ
ยังมือก็จะเอา
นั่น
คือบ่เอาออกโลดเพอเพิ่นอันนั้นได้เด้อเอาออกโลดแหม
แกะเอาบ่ได้
แกยังเจ็บไป
โอ้ยสิเจ็บปีสังเพราะอันเป็นบาดที่เพิ่นแทงเจาะเลือดซื่อๆคือพัดหนาแท้เนาะพันแหน่นแท้นะ
เมื่อวานนี้เพิ่นเจ็บเลยเพิ่นสั่นลอยๆสมอง
โอ้ยเจ็บแล้วเนาะไปอันเจาะเลือดแล้วเนาะก็เจ็บละ
ใส่บอลแกะอยู่ใส่ปะ
เบิ่งดูบ่ท่า
ไม่รู้ว่า
ได้บ่
ไม่ใช่สุดเงินมันคือปะใช่ไหม
นอนบ่นะ
บอก
เออ
ไม่ใช่ลูก้
เอ ย อีหล่าเจ็บบ่ลูกบ่
มันเอาออกบ่ได้
ดาบอีนางนอนแล้วจังค่อยเอาออกบ่
ฉุนมันไม่ใช่ฉุนนะมันไม่ฉุน
เบิ่งคักได้บ่ท่า ใส่ถุงมือลูกใส่ถุงมือให้ตู้ใส่ถุงมือให้
มันเอามือใส่ผูกหนังตัวเอง
<laughs> มาให้แม่อุ้มอันนี้ไว้ เออ แต่เมื่อเฮือนเขาจะเมื่อใส่ชุดงามๆเนาะ
เลย
พอถาบ่ได้เอาเครื่องมาให้ลูกบ่เมื่อวานนี่ มีแต่ผ้าอ้อมบ่
เอาแต่ผ้าอ้อมตัว
ใช่ ใช่ฉันเปิด
มันเบิดแล้วไปจัก ติดไดเปอร์ติดไดเปอร์ นะในตู้เพิ่นก็สิใส่แพมเพิร์สให้
เดี๋ยว
ใส่แรปเปอร์ให้ แพมเพิร์สโอ้ยลำให้พังละบัดนี้ มาลำให้ FC แม่พังบ่บัดนี้ฮะ
ตุ้มไว้
ตุ้ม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 
ใช้เสือแล้วนะหมวกก็หาหมวกมาใส่หมวกมาใส่ ใช้เสือตัวนั้นนะ
เฮ้ย
ตัวเก่าแก่
ตัวกันนี่
เป็นมันลง
พอถามเมื่อก็บ่เอาเสื้อลูกมาให้ หมวกใหญ่โพดได้แม่
มีเจ้า
ลองซบเบิ่งดู
เจ้าว่าจะมีกันคุณเลย
คือสิใหญ่โพดแท้
เบิ่งเจ้าน่ะ
เอ้ยคนหัวน้อย
เขาอ้อมมาบ่เห็นนะ
แค่หมวกแค่หมวกแค่หมวก เนี่ย
อืม
ปลาให้ฉันนะ
เจ้าใช่ไหม
อ่ะใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย
โน
เนี่ยบลู
ปูว่าปูว่า
ปูยังพี่เอามาพี่คอยสิอุ้ม
อืม
หมวก
หมวกใหญ่โพดบ่ เฮ้ยจะอย่าบังกันนะ เอออ่ะใส่แพร่ใส่แพร่บัดนี้ตุ้มแพร่มา เอาบาทาเอาจับบัดนี้
ตุกแพ้มาปะ
มาหาแม่พี่ไว้
หาแม่หาแม่ไปหาแม่ หาแม่หาแม่
สภาพแม่ก็ยังบ่นั่นปานใด
หาแม่หาแม่ไป ไปไปหาแม่หาแม่
ได้อยู่บ่เนาะสมุก
อุ้มได้อยู่บ่
อุ้มได้อยู่บ่
ได้ได้ได้มา เออ
บ่ได้ก็บ่อุ้มแล้วเนาะ
ทางไหนทางนี้
เพิ่นก็พูดแบบอุ้มดุ
ทางนี้ ตาตึงตึงเอ้ยหน่อยเห็น <laughs> หนูทองแดงหน่อยบ่นี่
คนน้อยคนน้อย
ไว้ละ
หนูซิ่งน้อย
หนูติ้งหน่อยบ่นี่
เป็นหนูคุก
บ่ เออตาย
ตะตึงตึงเหรอ
แล้วก็อมครั้งแรก
สามมุกเพิ่นก็อุ้มเป็นครั้งแรกเลย
ใส่ อืม
เอานี่มาจับกล้องให้ทันสมัยนิดนึงเนาะ
มือ ใช่เลย เอ้ย ใส่ มือตาคือหูแท้นี่ บ่ หูความบ่นี่ หืม มือตาเบิ่ง <laughs> คือหูนี่แหละ พี่ให้ตู้มาเบิ่งพี่เนาะเอาพาปลาลุงมาเบิ่งพี่ดูมาเบิ่งใกล้ๆพี่เนาะ
อืม
เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งดูนะ เผลอเบิ่งปลาลุงพุ่น ได้ลูก อืม เลิศหาพี่ช้างอ่ะนะ บ่ โห มันตามาเมาอยู่ <laughs> ไทยพูนๆสบายดีป่ะลุงเนาะฮะเอ้ยอีหล่ะ ตกใจโอ้ตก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 อีหล่ะตกใจบ่ลูกบ่ เจ้าตกใจบ่ลูกบ่ ใช่ลูก อืม
เหมือนตกใจบ่สามมุก
ตกใจ
กว่าทางเพิ่นสิเป็น ตกใจง่ายเนาะ แต่อยู่ห้องนั่น ห้องตัวเพิ่น
สร้างแม่บ่นี่เฮ็ดหน้าคือสร้างแม่นี่ เฮ็ดหน้าคือสร้าง
คือเห็นแม่แท้บ่น่ะ
อ๋อ ดีใจได้เห็นเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ลุ้นเนาะ อาผู้น้อยน้อยบ่ลูกบ่ เอ
แพงอยู่บ่สามมุก
อ
ฮะ
อยากนอนนะก็แพงแล้วเนาะ บ่ มาใส่จุดงามๆอยู่เฮือนเนาะอดเอาเด้อลูกเด้อมื้ออื่นก็ได้เมื่อเด้อเด้อ ให้บ่ถามให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆดู
โอ้ยอ่ะ ครับ เบิ่งใกล้เนาะ
เดี๋ยว ให้ไปลุงมึงดู เพิ่นก็ยังแดงๆอยู่เนาะยังบ่นั่นปานใด
แม่น หาก็ได้3มื้อนี้เนาะ
หากอาบน้ำแม่ข่อยก็บ่ได้อาบน้ำ2-3มื้อนี่แล้วข่อยก็2มื้อนี่แหละบ่ลูกบ่
หาก็อาบน้ำเนาะ
คือไผบ่ท่า
เพิ่นเย็นบ่
คือบ่คือไผบ่
ยังน้อยอยู่บ่เนาะ
ยังน้อยก็เลย
ยังเบิ่งบ่ออก
ยังน้อยก็เลยเบิ่งบ่ออก
FC พ่อแม่พี่น้องว่าคือไผน้อเนาะ
บ่ลูกคือผู้ใดนี่ฮะ เอาคือไผ ตาเหลือก
อุ้มน่ะบ่ให้สามมุกเอ้ย เฮาโปงลงนี่อยากให้
เออพี่เลยสิมันอุ้มโตแท้ละเฮ้ย บ่เสียอุ้มเบิดมือพี่เลยอย่ามันอุ้มแท้ อย่านอนแล้วบัดนี้ ตัวอาบน้ำให้เพราะมันให้เนาะทุกคน
อืม
เพิ่นบ่เคยอาบน้ำเด้
เพิ่นเย็น
เอาเลอะเจ้าบ่เคยอาบน้ำแล้วเจ้าให้เจ้าตกใจบ่ เอ้ย
มีแฮงได้บอกประตูดิ
ไหนเอ้ยอยากกินปูไปจ้ะอันนี้ ตามปากเจ็บๆอยู่ อีหล่าอยากกินนมบ่ลูกบ่
มาแล้วเนาะ
ส่งนมมึงดูหะ เออ
น้ำเย็นนะบ่เนาะทางมีตู้เนาะ
เย็นแล้ว พอดีพอดีจำนี้
เพราะว่าหมอเพิ่นบอกว่าเอาแบบให้น้ำอุ่นๆเนาะสมมุติ
ใช่ลูก เอ้ยเอ้ยยิ้มโอ้
สังเกตเบิ่งนำได้เด้อ
ย
เวลานั้นก็ว่าให้สังเกตเบิ่งก็
ไม่กินได้บ่ท่ะ
ตะกี้ว่ามื้อนี้ว่า เพิ่นบอกให้ฉีด เอาไปฉีดวัคซีนแต่ว่า
โอ้ยบ่พาสีได้เนาะลูกเนาะยังน้อยอยู่
เฮาอีตนเพิ่นเพิ่นเจ็บเนาะพวกเมื่อวานนี้แทงเลือด
สิโตน
ให้เละรับเขา
จุ่มเครื่องอ่อนบ่จุ่มเครื่อง
เอากันน้อยนึงก็ได้แม่อีหล่ากินนมบ่ลูกบ่
นั่นหนึ่งก็ได้เนาะ
หึ
คือสิยังบ่อยากหรอกกับเพิ่นอยากเพิ่นสิให้สมมุติ กับมักเอาแบบเอานิ้วมือใส่ปาก
บ่ เออดูดมือในท้องยังบ่พอบ่นี่ออกมาก็ยังดูดอีกบ่นี่ พอก็ใหญ่
เพิ่นมักเอามืออัดหน้าบ่
แม่ก็ใหญ่ ดูดอย่างน้อยเนาะน้อยก็น้อยแข็งแรงก็บ่เป็นหยัง
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ป๊าตู้ชงนมคือหลายแท้อีหล่ากินเบิดอยู่บ่นี่ลูก
เช็กเบิ่งอยู่อันนี้
อุ่นบ่
ลองเบิ่งอยู่เนาะ
แล้ว
นี่ว่าจักจั่นเนาะ
กินได้จ้ะซั่น
อืมอะลูกอะ
ได้อุ่นแน่
อ่า
อยากได้สมมุติเด้อ
ใช้อันทิชชู่เด้
เช็ดสู้เช็ดมันได้แม่เด้อ
ใช่ลูก คือย้านแรงแท้นี่
บ่ยาก
ยังบ่อยากได้สมมุติเอ้ยถ้าเพิ่นบ่อยากนะเพิ่นสิแบบ เพิ่นอยากเอามือปัดออกแล้วดอก
แต่อยู่เด้ล่ะใช้ลูกตื่นบ่นี่โอ้ย หล่าตื่นบ่ลูกบ่ กินอยู่เด้นี่เบิ่ง หั่นเด้ เด้อ
ทำปากแห้งแน่เนาะ
เจ๊เออตาย ใช่ลูกเบิ่ง
คือบ่ให้ดูดโลด
ใช่เบิ่งเดี๋ยวๆมันเจ็บปากอย่าลูกอะ
บ่มัน
อืม ดู อีหล่าหิวนมบ่ลูกว่ากินหลายๆเด้อจะได้ใหญ่ไวๆเด้อ ทันบักอ้ายอยู่เฮือนเด้อลูกเด้อ เออ น้อยก็ใครแน่แต่ว่าลูกเต้าเป็นทุกคน
น้อยก็น้อยเกินตะคำบ่
ใช่ลูก เกตะคำบ่นี่ลูกเกตะคำบ่นี่
ลิ้นเก่งเนาะ
เอ้ย กินลูกเออกิน
อันนี้น้อยคิดสักคำ ก็มันจะเป็นน้อยเขียนน้อย
<laughs> น้อยเกียรติกรรมใครแน่ได้ตัวก็น้อยเกียรติน้อยนี่โอ้ยเนาะ
การจะเป็นกินน้อย
เออเป็นหยังเนาะเฮาน้อยนี่ก็ออกมาก็ยังสิใหญ่เนาะลูกเนาะ
น้อยเขียนแต่คำมันเต้นหอ
พอถ่ายเก็บเงินตื้อนมโลดนี่เนาะขนมแม่วันบ่ออกนี่เนาะ <laughs> ว่าแล้วก็ตาแย่ๆอยู่ ใส่ลูกกิน เออมื้อเฮือนจังดูดเต้าแม่เนาะ
กินกิน เออองเนาะ
ใช่ลูก ป้า คือสิหิวแฮงแท้บ่ท่า
แม่น
บ่ลองให้มันดูดเป่าแม่เราเบิ่งจักว่ามันออกอยู่จัก
โดย ยังฮอดบ่ห้าวซั่นเนาะ ใจเด้อเอ้ยกินลูก กิน ดูดเก่งแท้นี่ กินลูก เออกิน กินหลายๆเด้อ กินหลายๆแล้วใหญ่ไวๆเด้อลูกเด้อ ใส่
เบิดบ่สมุกน่ะ
ยัง กินบ่เก่งคือบักอ้ายอยู่เฮือนเนาะอ้ายอยู่เฮือนนี่
เพราะว่าคือว่าได้สมุก
ส่ำนี้บ่พอแจ่ว
บักอ้ายเกิดมาก็ น้องไงเนาะบักน้องเกิดมา
เอิ้นบักอ้ายอีเอื้อยเนาะเอาอ้ายเอื้อยเอาเนาะเอ้
ผู้นั้นหากะเดินจักมื้อวะสมุก
ย พวกนั้นก็จะเข้า2 เดือนแล้วเนาะเพราะว่านี่ก็วันที่5บ่ ที่5อีก4มื้อก็2 เดือนแล้วเด้
ที่สี่มื้อนี้
ที่4บ่
อืม
ที่4ก็อีก5มื้อก็2 เดือน อ้ายเดือนกว่าเนาะลูกเนาะ บ่เป็นหยังก็เดี๋ยวเราก็ใหญ่ตันเนาะลูกเนาะ ลื่นกันนำเดือนเนาะ หายใจใหญ่แท้ลูกอันนี้
อดเอาเนาะ
หิวแฮงแท้นี่บ่ อดหิวมาแต่ไสนี่หือ โอ้ตายแล้วนี่พวก เตาตัวอยู่ ใช่ลูก พอก่อนบ่
เอาออกบ่สมุก อืม เพิ่นกินเบิดเพิ่นจังเนาะ กับสังเกตเวลาเพิ่นให้อะคำบ่ขี้ก็เหี่ยว
เอ้ย ออกบ่ลูกบ่ สิออกก็ยังกินอยู่
เอ้ยเนาะ
ใช่ลูก เออเดี๋ยวเลย
ดูดอยู่บ่น่ะ
ดูแน่น่ะผู้
เบิ่งทางมาตาเถอะ ให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเนาะ
ใช่
โอ้
พอลูกพออิ่มแล้วบ่อีหล่าอิ่มบ่ พอเนาะ
เอือกเนาะ แต่
เอาออกก็ยังครบไว้อยู่ ยังดูอยู่ สาวน้อยๆอันนี้บ่ลูกว่า ใจลูก
เอือกเนาะ
ป้าสิกินเบิดเลยบ่อันนี้
เอากินลูกกิน
เดี๋ยวอาจารย์ดูให้กลัวเราเห็นพอบ่ลูกบ่ อีหล่าพอบ่ลูกบ่ พอเนาะ
เน้นบ่สมุก
แม่น เพิ่นโคบไว้เด้ อาจจะพอจะกระปดอ๋อเลยลูกเออ กินต่อกินต่อ <gasps> โอ้ยตายแล้วอันนี้ ไอ้กินนมนอนซะเนาะกินนมนอนเนาะเออ เดี๋ยวจะไปกินนมนอนเดี๋ยวตายไปเรื่อยลงอันนี้ พอนะลูกนะ
นอนนะเพิ่นอยากนอนนะสมุก
เนี่ยเอาออกเอาออกบ่ได้ยังดูดอยู่ พอบ่ลูก
พอแล้วเนาะ พอแล้วเด้อ
ป๊าดตะ
เพิ่นก็เพิ่นหลุดเนาะ
น่ะกินนมแล้วก็นอนบ่นี่
นอนแล้วมัน
เบิ่งแม่เช็ดให้มา ตกใจ อ่ะ ใจ ลุกขึ้นมาเอิ้มเด้อก่อนบัดนี้ ตึง
ตึงตึง
ใช่ลูก เลยเพิ่นน่ะให้ตั้งขึ้นเลยเป็นอยู่บ่นี่หึ ไปละ เอาไปในบาทหนึง
เออ เด้อหนึ่งสองสาม โอเค
ใช่ลูกนอนแล้วบ่เลยบ่เลยตดเต็ด่สั่งว่า
นอนแล้วบ เอ้ยนอนแล้วเฮ้ย อยากได้ชื่อหยังเด้ตั้งให้ชื่อหยังเด้ให้เนาะ
ชื่อหยังนี่ฮะ
ให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC คอมเมนต์มาเบิ่งอยู่เนาะสมมุติเนาะ
กูบางคนน่ะชื่อน้องเมษาเด้อว่าซั่นเกิดเมษาเนาะโอ้ย
แบบ
ไว้ล่ะเอาเมษาบ่นี่ลูก
เฮาว่าจักสิตั้งชื่อหยังเนาะ
อืม ผู้น้อยค่ะ
แต่ว่าแม่อยู่ทางต่างประเทศน่ะเพิ่นว่าชื่อหยังสมมุติ
อลิซาเอาน้องอลิซาบ่ลูกบ่ น้องอลิซาบ่นี่ฮะ อันยิ้มโอ้ยตายบ่เด้อว่าซั่นน้องอลิซาได้ยิ้ม
นอนก็ยิ้มบ่ล่ะ
ตายเด้อันนี้ล่ะมาอลิซาบ่ลูกบ่ เฮ้ ใช่ นอนแล้วกินนมแล้วก็นอนเนาะ
นอนนอนบัดนี้เนาะ
บ่นั่นซ้ำ
ฮะ
บ่เลยบ่เลย กินแล้วก็นอน เออตาขาวขึ้นมาอย่างนี้ฮะ ไว้ล่ะเออตายเด้อันนี้ คือไผเด้อันนี้คนน้อยๆนี่
บัดนี้เฮาก็สิได้เอาเพิ่นนอนเนาะสมมุติ เอานอนอยู่ลุ่มบ่สมมุติคือเจ้าสิอุ้มนอนเลย
แม่น เขาอมบ่ได้เขาเจ็บแผลข้อยเนาะ
สิเอาลงพุ่นเนาะเอาลงนอนอยู่ลุ่มเนาะ
ได้ล่ะได้ล่ะลงไปนอนหลุมเด้อ
มันทางมีตู้เด้อเนาะ
ให้ตู้เอาลงนอนเด้อ
ทางมีตู้เพิ่นเอาลงไป
ตู้กับหลานไผสินอนก่อนกันจะเบิ่งดูหันหน้าให้ตู้ ให้ตู้นอนแล้วนะ
อยากนอนเลย
เอาหลานลงไปนอนลุ่มก่อนเนาะ
อยากนอนอยากนอนนะ
เออเอื้อมลูกเอื้อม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 เอ้ยเอ้ย
โอ้ยมีตู้ก็อยากนอนทนบ่ไหวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอื้อมเอื้อมเออ
เมื่อยแห้ง นอนบ่
เออ
อืม นี่ปูเบิดเอานอนแล้วบัดนี้
เออ เอ อตาย
กินนมหลายก็นอนแล้วมันเนาะ
เออ เออเอื้อมได้ไหมลูกเด้อเด้อเด้อ
มีตู้เพิ่นกำลังปูนอนให้เนาะ
ที่นอนเพิ่นก็บ่มีเนาะทุกคนเพราะว่าอันเราบ่ได้เกียมมาเนาะเพราะว่าเรามาผ่าคลอด
มานอนนี่ถ่า
บ่ได้คิดว่าสิมาผ่าคลอดเนาะ
เดี๋ยวมานอนอยู่เฮือน
มานอนที่นอนนุ่มๆอยู่เรือนเนาะลูกเนาะ
เอามาบัดนี้
เมื่อบัดโคกบัดป่าพุ่นเนาะ
ไป
โอ้
ตึงจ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 ึง
เดี๋ยว
ตั้งดิ
เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมาจริงอยู่เฮือน
ใจเด้อ
อ้ายน้อยกระโดด
อึบ
น้อยกระโดด
เรียบร้อยบัดนี้ เพิ่นนอนก่อนบัดนี้ เอ้ย
เรียบร้อย
อย่าให้เด้ออีนางเนาะ
เบิ่งสิเฮาบ่ฮู้ว่าคือผู้ใดเนาะทุกคนเพราะว่าของเพิ่นแล้วก็น้อยแฮงเนาะ2โล
เนาะ
3ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าผู้บางคนน้อยกว่านี้ก็มีเนาะขอแต่ว่าเพิ่นเกิดมาแล้วก็เพิ่นแข็งแรง
หรือว่าแบบครบส่วนเนาะสมมุติเนาะ
แม่น
เฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่น เรื่องใหญ่เรื่องหยังนี่บำรุงทีหลังเนาะ
ขอเพียงแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
เพิ่น ส่ำนี้สาวมุกดาก็ดีใจแล้วเนาะถึงว่า
แม่นอยู่เอา
บ่ได้ 3-4โลก็อย่าเนาะขอแต่เกิดมาแล้วก็เพิ่นครบ
ครบ ครบเบิดเนาะ
แล้วก็
แบบปกติ
เพิ่นแข็งแรง นมน่ะหลายเติบได้ทุกคนจนสิเบิดพู้น
โดย
กินนมจนสิเบิด รู้จักดูดเต้าอยู่เด้เนาะ ผู้บางคนน่ะบ่ได้รู้ได้ทุกคนเนาะ
กินนมก็เก่งอยู่เนาะ
คือว่ากินนมนี่ก็โอเคอยู่
โดย
ดูดเต้าหลายอยู่ เอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวมุกดาแล้วก็บ่าวทาหลานน้อยเด้อเนาะ
แม่
ช่วงนี้ก็ ถ่ายคลิปอยู่กับลูกไปก่อนเนาะทุกคนแล้วก็พุ่นล่ะ
ประมาณเดือนกว่าพุ่นน่ะเนาะเดือนพุ่นแหละ
บ่คันเฮาอันปาดนี่ก็คือสิไวดอกบ่ทาเนาะมันนั่นน่ะเวลาเฮาไปมันก็ไคแด่ทุกคนเนาะถ้าว่าเฮาอยู่กับนางพื้นนางไผนี่ก็
แม่น
หนึ่งเฮาก็ย้านแบบอันผู้บางคนร่างกายบ่แข็งแรงแล้วเฮาย้านผิดกรรมเนาะเวลาเฮาอันไปทางไกลหั้นนะทุกคนเนาะ แต่นี่เฮาพานี่ก็ รักษาแผลให้แบบ แข็งแรงเนาะก็ลุยงานได้เนาะตอนนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกันเนาะตอนนี้ก็
โดย
อัปเดตหลานน้อยให้เบิ่งก่อนมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าได้อุ้มเพิ่นครั้งแรกเนาะก็ ดีใจหลายนะทุกคนปกติก็เบิ่งแต่นำอันโทรศัพท์บ่าวทาเนาะเวลาเพิ่นไปเฝ้าอันลูกอยู่ตึกเด็กแล้วก็ส่งมาให้เนาะ
แล้วก็ โดย มื้อวานนี้เพิ่นก็ยังอุ้มบ่ทันได้เนาะ
อุ้มบ่ได้เนาะมื้อนี้ก็หากะไคแน่ก็ได้ภาวนามื้ออื่นก็ให้ได้เมือเนาะทุกคนอยากเมือพักฟื้นอยู่เรือนอยู่นี่มันก็คือว่ามันบ่แม่นเรือนชานเฮาเนาะมันก็อยู่มันก็บ่ปานใดทุกคนเด้
แม่น แต่ก็พังเบิ่งอาการอีกเนาะ
โดยเอาโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะโดยสำหรับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี